สวัสดีครั้งครับท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นเอ่อเป็นที่เราเอาไม้เหล่านี้ออกมาก็เรียกว่าเอาออกมาจากกรุแล้วกันนะครับ จากกระถางสี กระถางพลาสติกสีดำเก่าๆผุๆพังๆตอนนี้เรานำมาใส่ กระถางที่เรามีการเปลี่ยนสลับกันระหว่างไม้เล็กอย่างนี้แหละ แต่ก่อนใส่ต้นรุ่นอื่นๆ ต้นอื่นๆไปนะครับ บางทีก็รุ่นเดียวกันนี่รุ่นน้องเขาบ้างนะครับ หลังจากนั้นแล้วพอเขา โตขึ้นพอสมควรเราก็เปลี่ยนย้ายไปสู่สู่กระถางใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นไม้ใหญ่นะครับ ในสไตล์บอนไซนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำกระถางเหล่านั้นมา ใส่ไม้ที่เพิ่งเปลี่ยนจากกระถางพลาสติกสีดำซึ่งเขาอยู่ในกระถางเหล่านั้นมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ สิบสี่ สิบห้า ปีก็มีนะครับ อย่างรุ่นเหล่านี้ก็คือ ไม้รุ่นแรกๆของเรานะครับ เพชรชิงชัย นะครับ พระนครนะครับ ตัวนี้ก็นำมาเสนอให้ให้ได้เห็นเป็นลำดับนะครับ ก็โปรดติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะพยายาม ทำให้ได้เห็นไปนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นไปตามลำดับนะครับ เราไม่สามารถที่จะให้ ได้ไป เห็นจนกระทั่งว่า ละเอียดมากมาย เพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะครับข้าพเจ้ากับผมร้อยตำรวจเอกชิงชัยแดงบุดดานะครับทำอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีใครช่วยไม่มีผู้ช่วยทั้งนั้นนะครับ ก็เอา คราวนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวโปรดติดตามในคราวหน้าต่อไปนะครับ ในช่อง อ่า YouTube เอ่อ เค ที Channel นี่แหละนะครับ สามารถที่จะติดตามได้ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับมีเวลาเราจะอัปเดตให้ฟังถ้าให้ให้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปออกบูธนะครับนะครับโปรดติดตามครับ ขอบคุณครับ